สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Crypto Insight ผมจะพาทุกคนไปคุยกันเรื่องที่อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อโลกคริปโตไปตลอดกาล เพราะวันนี้เราจะพูดถึงสิ่งที่นักวิเคราะห์เรียกว่า จุดบอดมูลค่า หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ของตลาดคริปโต หรือพูดง่ายๆ คือ มีเงินมหาศาลระดับล้านล้านเหรียญที่ถูกเก็บไว้นิ่งๆ ไม่ได้สร้างมูลค่าอะไรเลยในระบบเศรษฐกิจดิจิทัลนี้ครับ บทความนี้มาจาก crypto dot news เขียนโดย Ryan Cho เขาบอกว่าถึงแม้ว่าโลกคริปโตวันนี้จะมีเงินไหลเข้ามามากมาย จากทั้งสถาบันการเงิน นักลงทุนรายใหญ่ และกองทุน อี ที เอฟ ของ Bitcoin แต่มูลค่ามหาศาลเหล่านี้กลับนอนนิ่งอยู่ในกระเป๋า อยู่ในรูปของสินทรัพย์ที่ไม่ได้ถูกนำมาใช้งานจริง พูดให้เห็นภาพ มันเหมือนกับเรามีทองคำเต็มโกดัง แต่ไม่มีใครเอาออกมาทำอะไรเลย มันอยู่เฉยๆ ทั้งที่มันสามารถสร้างมูลค่าได้มากกว่านั้น ไรอันโชเรียกสิ่งนี้ว่า หนึ่งในความผิดพลาดด้านการจัดสรรทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การเงินยุคใหม่ เพราะในระบบเศรษฐกิจ ถ้าคุณมีทุนแล้วไม่ปล่อยให้มันหมุน มันก็เหมือนกับน้ำที่ไม่ไหล สุดท้ายมันก็จะนิ่งและเริ่มเน่า แล้วทางออกคืออะไร ไรอันเสนอว่า ถึงเวลาแล้วที่บิตคอยน์และคริปโตจะต้องถูกมองใหม่ ไม่ใช่แค่ทองดิจิตอลหรือ digital gold แต่ต้องกลายเป็นทุนที่ทำงานได้หรือ productive capital หมายความว่า Bitcoin ควรจะถูกนำมาใช้เป็น หลักประกันในระบบสินเชื่อหรือ collateral เครื่องมือสร้างผลตอบแทนหรือ yield หรือแม้แต่เป็นสินทรัพย์ชั้นฐานของระบบการเงินแบบใหม่ ไม่ว่าจะเป็น TradFi CeFi หรือ DeFi ก็ตาม แล้วจะทำยังไงให้มันเกิดขึ้นได้จริง ไรอันเสนอกรอบใหม่ สาม ขั้นตอนที่จำเป็นต่ออนาคตของคริปโตครับ ข้อแรก ต้องมีโครงสร้างพื้นฐานแบบกระจายศูนย์ที่มีมาตรฐานระดับสถาบัน รองรับทั้งการค้ำประกัน การทำธุรกรรมที่เป็น compliance ได้ และมีกรอบกฎหมายที่มองบิตคอยน์เป็นสินทรัพย์ค้ำประกันได้จริง ข้อ สอง ต้องสร้างสะพานเชื่อมโลก ให้บิตคอยน์สามารถเคลื่อนย้ายได้ข้ามระบบ TradFi CeFi และ DeFi ไม่ใช่แค่การ wrap เหรียญ แต่คือการใช้งานมันได้จริง ในฐานะสินทรัพย์ที่ชำระบัญชีได้ หรือ settlement asset ข้อสุดท้าย ต้องมีนวัตกรรมทางการเงินที่สร้างผลิตภัณฑ์ความเสี่ยงหลายระดับ เช่นการให้ยืมแบบมีหลักประกัน Stablecoin ที่ค้ำด้วย BTC หรือ Yield Strategy แบบ Delta Neutral ที่สร้างรายได้ให้ผู้ถือครอง Bitcoin พูดง่ายๆ คือ ถ้าเราทำได้ Bitcoin จะไม่ใช่แค่สินทรัพย์ที่ถือไว้เฉยๆ เพื่อเก็งกำไร แต่มันจะกลายเป็นเครื่องจักรทางการเงินที่ขับเคลื่อนทั้งระบบเศรษฐกิจคริปโต แต่ถ้าเราไม่ทำไรอันเตือนว่า ในอนาคตบิตคอยน์อาจถูกลดบทบาทเหลือเพียงแค่สินทรัพย์รอง ในระบบการเงินที่มีสินทรัพย์อื่นทำหน้าที่แทน ส่วนตัวผมมองว่านี่คือมุมมองที่น่าสนใจมากครับ เพราะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ถือบิตคอยน์มานาน อาจถึงเวลาต้องถามตัวเองว่า เราจะทำให้มันทำงานได้หรือยัง การถือเหรียญไว้เฉยๆ หรือ HODL อาจไม่พออีกต่อไป อนาคตของคริปโตจะขึ้นอยู่กับว่า เราสามารถเปลี่ยนสินทรัพย์นิ่ง ให้กลายเป็นทุนที่เคลื่อนไหวได้หรือไม่ และถ้าเกิดขึ้นจริง มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของเศรษฐกิจใหม่ ที่เงินทุนทุกหยดเนียน สามารถสร้างคุณค่าได้ด้วยตัวมันเอง ขอบคุณที่รับฟังจนจบครับ บทความอ้างอิงจาก Crypto's one Trillion Blind Spot Needs a New Framework เขียนโดย Ryan Cho เผยแพร่บนเว็บไซต์ crypto dot news วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารและมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลจากทั่วโลกครับ และขอย้ำอีกครั้งนะครับว่า เนื้อหาในรายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลข่าวสารทั่วไป มิได้มีเจตนาชี้นำหรือให้คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใด แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับ Crypto Insight สวัสดีครับ